บ้านลาล่าอาร์สยามหลังถูกขอแต่งฟ้าแลบกลายเป็นแม่คน เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับลาล่าอาร์สยามหรือขวัญนภาเรืองศรีที่ก่อนหน้านี้ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับลาล่าอาร์สยาม ว่าที่คุณแม่มือใหม่ ที่ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านระบุว่า ยี่สิบสี่ เดือนเจ็ด สองห้าหกห้า วันเกิดของลูกชายแม่ลาล่า และแม่ผู้ให้กำเนิดลาล่าเป็นวันที่ดีที่วิเศษที่สุดยายและหลานเกิดวันเดียวกันของขวัญสุดล้ำค่าของฉัน โดยในเวลาต่อมานักร้องดังอย่างลาล่านั้น ก็ได้อุ้มลูกชายน้องริชาร์ดโกนผมไฟหลังมีอายุครบรอบหนึ่งเดือนโดยงานนี้ ลาล่าก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ามงคลอันยิ่งใหญ่ในชีวิตริชาร์ดอมฤตเรืองศรี ชื่อมงคลนี้ที่อาจารย์ตั้งให้กล่าวขอบพระคุณอาจารย์เชียง ปัณณวิทย์พิบูลธนพิรม ในความเมตตากับลาล่าและครอบครัวริชาร์ดครบหนึ่งเดือนแล้ว วันนี้ตรงกับวันอมาวสีวันแห่งการเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าเลยได้ฤกษ์งามยามดี ในการโกนผมไฟวันนี้น้ำตาแห่งความปิติใจของแม่ก็หลั่งไหลพร้อมกับน้ำอมฤตที่หลั่งออกมาจากมหาสังลงที่ยอดบนสุดคือหัวของหนู ขณะที่อาจารย์ทำพิธีให้พร้อมกับรับขวัญครองสร้อยพระที่ประเมินค่าไม่ได้ แต่คาดว่าน่าจะมากกว่าร้อยล้านพร้อมเศรษฐีพันล้านคุณเอกลูกหัวหนึ่งกรุบกับคำอวยรวยรวยรวยสาธุ ต้องบอกเลยว่างานนี้มีทั้งคนแห่ยินดีและแห่ดราม่าเรื่องสาวลาล่าไม่มีแฟนแต่ทำไมมีลูก โดยเจ้าตัวเองก็ได้ออกมาเปิดใจอย่างเป็นทางการด้วยว่าได้เห็นหลายคอมเมนต์มากเลยแต่ไม่อยากออกมาฟาดถ้าออกมาฟาดแล้วจะต้องมานั่งเสียใจกับสิ่งที่เขากำลังดูถูกเราทำไมการที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีสามีแต่อยากมีลูก ซึ่งเรามีศักยภาพมากพอที่จะเป็นแม่ไง ถึงวันนี้เราจะท้องไม่ได้หรือว่าร่างกายฉันไม่แข็งแรงพอที่จะท้องได้ แต่ฉันสามารถเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ โดยเธอได้เผยด้วยว่าบุตรชายคนนี้เธอรับเป็นบุตรบุญธรรมแล้ว ใช่ค่ะ เด็กคนนี้ก็คือรับเป็นลูกบุญธรรมเลย ให้ใช้นามสกุลเราเลย และก่อนที่เราจะเอาน้องมาเป็นลูกบุญธรรมก็ได้คุยกับพ่อเด็กเขาแล้ว ว่าเราจะขอให้น้องมาใช้นามสกุลของเรานะ จะส่งเสียทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และพวกเขาก็ยังคงเป็นพ่อแม่ของลูกได้ปกติ แต่จะมีแม่เพิ่มมาอีกหนึ่งคนเพื่อมา support เรื่องการศึกษาและก็มีชีวิตของเขาให้ดีขึ้นอีก ทั้งนี้เรียกได้ว่าเธอเองก็เต็มที่มากๆ โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดบ้านของสาวลาล่าที่อยู่ทั้งครอบครัวที่ต่างจังหวัด โดยเป็นบ้านสีเหลืองหลังใหญ่อยู่กันพร้อมหน้า รวมทั้งบุตรชายของเธอด้วย แต่ก่อนหน้านี้เองก็เป็นเรื่องราวข่าวใหญ่หลังพระเอกหนุ่มอย่างอ้นสราวุธได้ออกมาประกาศขอแต่งงานฟ้าแลบ โดยหนุ่มอ้นออกมาเปิดใจว่าตั้งแต่เข้าวงการมา ข่าวนี้เป็นข่าวที่หำที่สุดใครที่เป็นแฟนพี่ลูลูกับพี่ลาล่าคงเข้าใจอยู่แล้ว แกเป็นคนน่ารัก และสบายสบายมาก พร้อมกับออกอาการงงไม่น้อย เพราะข่าวที่ออกมาในขณะนี้คือประเด็นกว่าเมื่อสองปีที่แล้วงานนี้เจ้าตัวไม่ติดใจอะไรพร้อมกับกลั้นหัวเราะไม่ไหวกับข่าวที่เกิดขึ้น เรียกได้ว่าไม่มีอะไรในกอไผ่เพียงแค่ขอแต่งงานเล่นๆนั่นเอง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ